เขมรเราไม่ได้เขมรซื้อไปแล้วส่งคืนใช่ไหมครับ ชิงสัญญาทิ้งเลยโอ้สุดยอดมากครับแหมตัวนี้ ลูกนี้ ของแกมโบส่งคืนให้ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูส่งมาให้เบอร์11เซนเตอร์วางไม้สิงห์บอยทวีทาส่งไปให้เหลียงเหลียงแบ็กขวาส่งมาให้ลาลากระชากไปลากระชากวิ่ง ไปแล้วครับมุมธงครับสิงห์ลานี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องความไวโยนว่าไงโยนยาวมาจะให้เบอร์11ได้ไหม11เข้าขวายิงโอ้โห
โอ้โห
แม่ลูกนี้ติดกับพี่เสกครับพี่เสกเรานี่ สุดยอดมากเลยครับ
มาศิปกรถือว่าของทีมนี่กัมพูชตาถือว่าลากลูกมาถึงมุมธงโยนก็มาสวยทีเดียวครับ
บล็อกลูกนี้
คอร์สก็มาดีแต่ว่าจังหวะจบไม่ดีครับ เป็นลูกเตะมุมของกัมพูชตา
แม่ทำเกมขึ้นมาดีครับสำหรับสิงห์ลานี่กระชากลากเลื้อยไปทางปีกขวา
เป็นเสทศถือว่าเนี่ย บรรยายก็ดีเตะก็ดีวันนี้ครับ
โอ้นี่อดีตนักบอลเก่าของทีมทอเลยนะครับเสทศนี่ อ้าวสุดยอดมากครับนาวาเอกธนพล
สายธรรมชาติถือว่าเล่นค่อนข้างดีทีเดียว
แกรุ่นเดียวกับพี่ปิยพงษ์เลยครับเนี่ย
ขอดเข้ามาดูครับเล่นสั้นๆก็ยกอย่างครับทิ้งด้านบอลครับโอ้โห นี่3-1
ได้อยู่ที่เบอร์6868ส่งมาให้สิงลาสิงลาวางยาวมาจะให้11 11ว่าไงลูกนี้โอ้ศิวกรเราแม่ศิวกรนี่สุด
แม่ลูกนี้ถือว่าในเซนเตอร์ฮาร์ฟนี่มงให้เสียหลักเลยครับทำให้
ยอดครับเด่นจริงๆ
โอ้โหนี่ศิวกรถือว่าทำได้ดีครับคอร์สแต่ละลูกนี่โอกาสได้ลุ้นนี่เราตลอดนี่แกมโบสตาร์ครับ
แหมตัวเบอร์11นี่ตัวสิ่งร้ายแห่งจอมโขกเลยนะครับ ลูกศีรษะแกนี่ไว้ใจได้อย่าให้เข้า ถ้าเข้าก็เป็นประตูใช่ไหมพี่
ครับ ครับเตะมุมอีกครั้งครับสำหรับแกมโบสตาร์ ทดเปิดเข้ามากันหนึ่งครับบงลูกนี้โอ้โห
พอดีพี่เขาก้ม
พี่นุกูลถือว่ามงได้ดีกันเลยครับ
มงไปนิดนึงนะพี่นุกูล พี่นุกูลนี่คือตัวท่าเรือเลยนะครับ
นี่มงได้สวยแต่ว่าจังหวะมงนี่บอลนี่
ตัวของท่าเรือ
มัน
ดีทีมชาติไทยอาวุโส
หนาไปนิดนึงครับ
เซนเตอร์ของท่าเรือนะครับผมไม่มั่นใจว่าโอ้โหพี่แกไปยืนนะ ยืนเซนเตอร์ให้ท่าเรือเจอกองหน้าอย่างพิสิทธิ์ภูเผาดู <laughs> ตัวไม่เท่ากันเลย ศิวกรวางยามาให้โยกเยกไม่ถึงครับลูกนี้ เข่าของแกมโบแกมโบมาที่68 68เหลียงเหลียงส่งให้บอยบอยเหลียงเหลียงบอยบอยวางให้บอยวางยาวให้11 11ยักษ์ของเรานี่ยักษ์ของเราเทยังไงยักษ์มองดูเพื่อนยังบังอยู่ลูกนี้กรรมการบอกมาดูจังหวะให้ครับฟาวเราก็ดูก่อนครับว่าจะล้มหรือไม่ล้มถ้าไม่ล้มกรรมการปล่อย
ก็ตัดบอลได้ดีที่สำหรับนี่เป็นแบ็คขวาของเพื่อนเสแก้วครับ
ถ้าหยุดให้ กรรมการไม่ต้องห่วงครับจ้างมาจากเพชรบูรณ์เลยครับเขาเป็นสทอยู่กำลังเดินดูตรวจน้ำท่วมอยู่บอกว่าเฮ้ย ช่วงนี้มาเป็นกรรมการให้หน่อยรีบมาเลยครับ <laughs> อย่างครับ <laughs> ดูสิงห์ยักษ์แข่งแกมโบวางลูกนี้ยิงเลยครับแม่ กะข้ามหัวผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูนี้เรายืนมองอย่างเดียวนะ
กะจะยิงครับแต่ว่าข้ามคานไปครับ
ไม่ต้องห่วงครับเรามีให้ท่านเล่นจนเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกครับ เราจะมีทั้งหมดประมาณ5 quarter ด้วยกัน quarter ละ30นาทีต้อนรับทีมแกมโบครับ
เปิดไว้มาที่น้องโอ๊ตครับ นี่ครับโอ้โหจะทับโดนบีบแบบนี้ย้อนกลับนี่นเรศวงแสงก็ต้องเคลียร์อย่างเดียวครับขึ้นมา นี่โยกเยกจนยิ้มรูปร่างใหญ่นะบังโอ้โหลูกนี้ ได้ฟาวครับ
กรรมการบอกโอ้เห็นโยกเยกล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีกเป่าหมดเวลาซะเลยแหมลูกนี้ขอบคุณท่าน
ครับ
กรรมการดุกดิกมาก ขอบคุณแกมโบนะครับ และทีมเสแก้ว
กรรมการ นพชัยนี่อดีตนี่ ทีมชาติอุดรอาวุโสนะครับ